เดี๋ยววันนี้แม่สอนแจกเลยดีไหม คนละห่อ คนไหนเต้นดีแม่สอนแจกเลย แม่สอนเอามาแล้ว
ลูกหลานกำลังสิเต้นฉลอง
ขอบคุณขนม
เครื่องเสียงใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจะให้แจกเลยค่ะ ไหนๆ ก็แจก จะให้มอบโลด มอบมื้อนี้เลย มื้ออื่นบ่อึดบ่อยากดอกขนม มอบมื้อนี้เลย แถม แม่ครูอันดำเนินการค่ะ
วันพรุ่งนี้เด้อพี่น้องเด้อ จะจัดแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนครับ วันนี้เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิมามอบเครื่องเสียงแล้วก็
ต้องมาแบบนี้
กัน สาวกันเนี่ย สาวกันเด้เนี่ย นี่ลูกหลานกำลังรอถ่าเต้น รับขนม รับขนมเด้อพี่น้องเด้อ รับขนมจาก
เตรียมแกะไว้เลย
ผู้ใหญ่ใจดี มื้ออื่นจะเป็นแข่งขันกีฬาสี
ขอเสียงหน่อย แม่ครูก็เต้นเหมือนกันนะ โอ้ คุณเป๊ะเอวดีค่ะ คุณหนูนี่ก็มีค่ะ
นี่ลูกหลาน วอร์ม วอร์ม วอร์มครับ วอร์ม
เก่งจังเลยค่ะ คุณกันสุดยอดเลยนะ พ่อแม่ตู้ก็แม่น่ะ
เอาหยัง เอาบอกลูกไปนอก
ฝึกซ้อมการแสดงโดยแม่ครูอันปันนะคะ
เอาไม่คนรอ เอาบอก มักบอก เอาไหม เอาเปล่า ผิวขาวๆ สูงยาวหางตาฟ้า ฟ้ามาตาอ่อนซ้อน จะบ่เห็นตาหลังอ่อน จะหน่อยที่พอลงก่อนเด้ จะหน่อยที่พอลงก่อนเดียว เอามาน้องมา มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปนะถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อ
เอาเอวค่ะ ขอเอวค่ะ ผู้ชายเป่าแคนค่ะ ผู้ชายเป่าแคนค่ะ
พี่สิพาไปเที่ยว หากน้องคนเดียวพาเที่ยวใส่ตาได้ใจอาย
เอาฮอนเอวได้ไหมล่ะ ฮอนเอวได้ไหมล่ะ
พี่น้องไม่มีนา พี่น้องไม่มีนา ขอสัญญาแค่ ขอสัญญาแค่ นักแค่ ไป เอาสิตายไปไปของผัวมันหัวไก่ตี อาชีพนี้ดีนะลูก จะมาขอ
โยกเข้าไปค่ะ โยกเอวส่ายเข้าไปค่ะ
เอาฮันนี่ เอาเอาไป เอาไม่คนรออาย เอาบอก มักบอก เอาไหม เอาเปล่า ผิวขาวๆ สูงยาว
เห็นไหม แม่ลูกว่าเอวดีขนาดไหน ลูกสาว ลูกสาวแม่ลูกอันกัน
ไหมคนรอฉันตาย เอา
เอามาน้องมา มาเป็นพัทยากับพี่ได้ไหม
พี่จะพาขึ้นรถไฟ พาไปขึ้นรถไฟ ไหลไปไหลไปไหลไป พี่จะเป็นคนดัง รับประจำไปบางกอก พี่ไปประจำเด้อ ไปนำพี่ก็ละน้อง
เอวค่ะ เอวค่ะ
บ่สัญญา บ่สัญญา
โอ้ สวยเลย เอวดี จับมือกันค่ะ ย่ำเท้าค่ะ ย่ำเท้า